อ่ะสวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ เอส ซี สาย Auto Spell ในการฟาร์ม Geffenia นะ ก็ตอนนี้ผมเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ จริงๆผมขึ้นมาฟาร์มตั้งแต่เวล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วล่ะ ก็ลงไปเวลบ้างขึ้นมาฟาร์มบ้างอะไรเงี้ยครับ เพื่อหาเงินแต่งตัวละครนะ อ่ะของก็แนะนำของก่อนครับ ของก็เดิมๆเลยนะครับ ของของฟรี นะครับ หมวกก็ใส่การ์ดกระหลัดเพิ่ม เอส พี เสื้อ ก็ใส่การ์ดอ่าสองปี ประดับใส่การ์ดหนึ่งปี ให้มัน combo กันเฉยๆของฟรีทั้งนั้นเลยครับ ส่วนอันนี้ประดับ Evil Spirit Glove นะ ใส่เป็นมาฟกาตัวนี้ผมก็เก็บตังค์ซื้อ อ่าประมาณ สิบ เอ็ม มันเพิ่ม damage ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าส่วนคอร์สก็เดิมๆเลยฮะ ได้จากกิจกรรมอะไรเงี้ยไม่มีบวกอะไรทั้งนั้น Shadow ก็เป็น ใช้เป็น Temporal Transcendence นะ ก็เพราะว่ามันบวก เอ เอส พี ดี เยอะดี ส่วน status ประมาณนี้ครับ จริงๆผมเล่นสาย Auto Spell มาก็จะไปทาง INT เนาะ แล้ว DEX ผมขึ้น มาอัพทีหลัง หลังจากที่ขึ้นมาฟาร์มอะไรเงี้ย มันถ้า DEX น้อยมันมัน steal steal ช้าครับ steal ติดยาก ก็เลยอัพ DEX ขึ้นมา เดี๋ยวก็ย้ายไปเล่นสายธนูแหละ เพราะว่าน่าจะ อ่าเวลดีกว่า แต่ขอขึ้นมาเก็บตังค์ก่อน อ่า skill ก็ประมาณนี้เลย ไม่ได้อัพอย่างอื่นเพิ่มเติม อ่ะ ทีนี้เทคนิคสาย Auto Spell ในการฟาร์มนะ ที่ผมใช้นะครับ Shadow Spell เนี่ย ผมไม่ได้ใช้ Meteor เพราะว่าอะไร Meteor มัน delay skill นาน เวลาเราตีติด Meteor เนี่ย เราแทบใช้ skill อะไรต่อไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นที่ผมไป ลองเล่นมาเนี่ย ผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็น Heaven's Drive แล้วก็ มันก็ combo กับตัวมาฟกาด้วยนะ เพราะเป็นธาตุดิน ข้อดีของมันเนี่ย delay skill ของมันเนี่ยแค่หนึ่งวิ ซึ่งเราตีเสร็จแล้วเรากด tele ไปต่อได้เลย นะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู แล้วก็ความแรงของมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เพราะว่าประมาณ สองพัน สองพัน กว่า ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาไปดูความเร็วกัน ไป เดี๋ยวขอ buff ซะหน่อย พีทผมก็บับบับประมาณนี้นะ แล้วก็มีแต่งงานไว้เพื่อเพิ่ม เอส พี เวลามันขาด ก็จะ ชนแก้วบ้างก็ได้ครับ เพื่อให้มอน เพื่อให้ damage มันปิดมอนได้ไวนะ เราก็กด ตัวนี้ อ่ะ ไปดูกันครับ เนี่ยเราอุ้มตัวนี้ไปก่อน อ่า steal นะ อันนี้ผมใช้เป็นเมาส์ macro นะ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บติด Heaven's Drive ปั๊บ เก็บของไปต่อเลยครับ เห็นไหม มัน มันแทบไม่ต้องแบบไปลงทุนเป็นพันบาท เพื่อจะหาเซตวิจิ หรือว่าเล่น skill ที เอส ให้มัน one hit อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเนี่ยครับ auto spell มันก็ฟาร์มได้เห็นปะจบมอนก็ไม่ได้ช้าเลยนะ เพียงแต่ว่าเทคนิคอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ย เช่นเมาส์ macro หรือว่าบางคนจะใช้ Data เนี่ย มันก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะ ที่จะทำให้ได้เงินต่อหนึ่งเร่งเนี่ยไวขึ้น ซึ่งเซตนี้ที่ผมฟาร์มเนี่ยก็อย่างต่ำก็ประมาณ เจ็ดแสน ครับ ช่วง peak สุดก็ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม บ้าง แต่ว่ามาตรฐานมันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน เก้าแสน ประมาณนี้ ส่วนบางคนถามว่าเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มันมีผลยังไงกับการ drop rate หรืออะไรอย่างงี้นะ จากที่ผมฟาร์มมาจะบอกให้เลยว่าเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า เฉลี่ยนะ ถ้าดอกมันจะได้ดอกต่อเร่งก็ประมาณ อ่า สิบ ดอก หรือว่า อ่า แหวนหรือดาวกระจายเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม อันประมาณนี้นะต่อเร่ง ซึ่งโบนัส drop มันจะประมาณเนี้ยครับ ก็ลองก็ลองเพื่อนก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าจะไปฟาร์มให้เวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อให้ อ่า steal มอนหรือว่าฆ่ามอนได้เยอะกว่าเดิม หรือว่าจะอยู่แค่เวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเอาโบนัส drop ตรงนี้ อ่า มันคุ้มไหมลอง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 เทียบกันดูนะครับ แต่ว่าผมก็คงอยากได้เวลเยอะเหมือนกัน แต่ผมขี้เกียจไง <laughs> ขอฟาร์มเก็บตังค์ก่อน ไม่มีตังค์ไม่มีของแล้วมันไม่มีแรงเวลประมาณนั้นนะดูตัวนี้ ตีติดปุ๊บ อของตกเก็บเลยครับ มอนมาก็อุ้มไป เสียงก็อุ้มครับ เพราะว่าเราเวลน้อยนะครับ มันไม่ได้ช้าเลยนะเห็นไหม เทียบกับ one hit เทียบกับสายธนูที่ one hit ผมว่ามันมันไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ แล้วอีกอย่างผมแค่เวลร้อยยี่สิบด้วย ซึ่งมันก็พอฟาร์มที่จะหาของไปเติมต่อได้นะ จะเล่นเป็นสายธนูหรือสายอะไรก็ได้เลย อันนี้เราเพื่อมาหาเงินก่อนนะครับ เห็นไหม ไม่ได้ช้านะครับ อ่า ส่วนเรื่อง เอส พี อ่า ตัวนี้มันก็ดูดดูดได้ดีประมาณหนึ่งครับ เพราะว่ามันดูด อ่าเป็น damage กายภาพด้วย แล้วก็ถ้ายิ่งติดเวทเนี่ย damage เวทมันดูดเข้าไปด้วยนะ ประมาณนี้ครับผม ก็ส่วนฟาร์มนี่ผมก็ฟาร์มเอาตัวพ่อค้านะเอาขึ้นมาอยู่ในดันด้วย แล้วก็ ฟาร์มเอาของใส่เอาของใส่เอาของใส่หมดเร่งหมดอะไรก็ ลงไปขายของแล้วก็เอาเงินมาใช้นะครับเอาเงินมาเปย์นี่แหละครับคือความสุขของการเล่นเกม นะฮะไม่ต้องเติมเยอะไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแต่ว่าขอให้ได้ฟาร์มเก็บเงินให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นเล่นไปกับมันเรื่อยๆ โอเคประมาณนี้ครับผมก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะไม่ได้ทำบ่อยก็ถ้ามีประโยชน์อีกมีคลิปที่เทคนิคอะไรที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆอีกก็เดี๋ยว เอามาแนะนำกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ